ตู้ออโต้เข้ามาอีกแล้วครับ คันนี้ปี 19 ไมล์ 40,000 ฟังไม่ผิดครับ นี่คือรถสวยหน่วยงานประวัติศูนย์อีกคันที่อยากแนะนำ Commuter 3.0 ดีเซลปี 2019 ครับคันนี้ไมล์ 40,000 เท่านั้นนะฮะ ป้ายแดงออกห้างคันนี้1.3 ล้านแน่นอน วันนี้ราคาคุ้ม ๆ ไปเลยครับ 839,000 บาทเท่านั้นนะครับ ภายในได้เป็นเบาะหนังนี่เลยครับ 3 แถว 9 ที่นั่ง สวยสมบูรณ์พร้อมใช้สวยตึงไม่ยุบไม่ขาดนะครับ headroom สะอาดสะอาดติดชุดลำโพงดอกกลาง มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกบานใหญ่ปี 2019 เช็คระยะศูนย์100%ไมล์ 40,000 ที่สำคัญเกียร์ออโต้ จัดไปเลยครับนี่ฮะเดินทางใกล้ไกลเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัวทำทัวร์ต่างๆ ได้เลยคันนี้ หน้าเดิมๆ ท้ายเดิมๆนะครับ ด้านหลังพื้นที่ใช้สอยเยอะแยะเลยนะครับนี่ฮะจะเดินทางท่องเที่ยวนะครับ จัดทริปจัดทัวร์ได้เลยคันนี้นะครับฟรีดาวน์ได้ใครอยากฟรีดาวน์นะฟรีดาวน์ได้เลยครับคันนี้ผ่อนเดือนละหมื่น